มากินข้าวไหมบี้เฮ็ดหยังไงนี่
เราก็อยากกินเธอนะแต่ไม่กล้าเราญาติพ่อหาย
ย่านพ่อ คุยสาวเลยนี่โอ้ย
คุยสาวอยู่หัวจิเลย หมดได้หลาย
มากินข้าวมากินข้าว
คุยสาวอยู่พ่อ
ฮะ
คุยสาวอยู่
พ่อว่าบี้เปลี่ยนไปเด้ตั้งแต่มาจากอุบลเนี่ย
คิดว่าได้หลายเด้อ
คิดฮอดหลายๆ
ที่ทำใจได้เลย จะยุ่งจากคนเดียวหลาเด้อ อุ้ยโอ้ยเสียงอะไรจากนี้อุ้ยเสียง้
อุ ย
ผู้สาว
อีหลีบ่ได้นี่
โอ้ยว่ากันไงโอ้ยสาวอยู่
ง่วง ไปกินข้าวนะนะ
โอ้ผู้สาวอยู่อะไรนะเธอพอดีพ่อเรา
อะไรนะเธอ สาวปุ๋ยไปใส่มึงสาวปุ๋ยไปใส่เอา ลืมแล้วบ่สาวปุ๋ย
ลืมแล้ว
ไม่เอาเกิดเป็นคนอย่าทำตัวแบบนี้สิลูก
อะไรนะเธอ พ่อเราพอกินข้าวแต่เราไม่หิว กินเลย
พอว่าบีจอยลูกพอบีบ่ค่อยกินข้าวละ
ผู้หญิงเขาไม่หดกล้ามท้องเลยกล้ามท้อง
ฮะ ฮะ
กล้ามท้องเลย
ทักทายแฟนคลับดูนี่
สวัสดีค่ะครับผม
บี้คุยกับใคร
คุยกับสาว
อีหลีติ
แม่แล้วสำหรับพ่อ
สาวอยู่ใส
สาวอยู่พุละพ่อ
อยู่ใส
อุบล
เห็นกันอยู่ใส
อยู่อุบลพุละ
อุบลเห็นกันอยู่งานอย่างนี้
เห็นกันยันตอนนี้พุละ
ถ้าลูกจะนี่แคมปิ้งนะ
แม่นั่นตอนแม่พ่อ
พ่อว่าตอนนั้นเด็กมึงไปใส่พ่อเห็นมึงอย่าบอกได้ว่ามึงไปอัน หาผู้สาวดิมาบ่
แม่พ่อ
เขาโทรมาบ่ยังนี่
แม่ละพ่อ
เฮ้
อะไรผู้สาว คิดของเล่นหลายฮัลโหลค่ะตอนนี้
เอ้ยคุยกับใครค่ะมึงตายกูพี่ประตูกันหวานเอา
คุยกับ
ฮะ
พ่อ คุยกับ้
โอ ยบีเอ้ยลูก ไปหากินข้าวผู้ลูกมา
พ่อออกไปอย่ากลัวพี่ทอ
เฮ้
พ่อออกไปอย่ากลัวพี่ทอ
ออกไปไหนให้พ่อออกจากห้องตี
แมวกินข้าวไปเถอะถ้าผู้สาวเนาะ
กินข้าวแพ้ถอพ่อภาษาไทย
วันนี้ก็ป่นปลา
ฮะ
ป่นปลา
เอามันก็รู้ว่าเคยปนป่า
เอาปีก็ลักป่ามากเนาะ
ลักป่ามาละใส่
ไม่จะปะ
มันเป็นยังไงก่อนอย่างนั้นพอฟังนุเอา
อุ้ยพ่อ
ฮะ
พี่ไปเจอสาวหนางามพ่อ
ฮะ
บี้พ่อครับ พี่เจอสาวพ่อ
บี้เจอสาวอยู่หน้างาน
แม่นะพ่อ
ฮะ
พ่อเขาจุ๊บแก้มเทียนึง
เขาจุ๊บแก้มไผ
บี้เทียนึง
เขาจุ๊บแก้มบี้นั่น
แม่นมีรอป่ะ
บี้ บี้แต่จุ๊บแก้มเขาขึ้นป่ะ
จุ๊บ
โคตรแมวโอ้ย
พ่อพี่รอป่ะคู่รูปรอเสียงงาม
สาวอุบลนี่ติ
แม่พ่อ
เออ
ดีรอ
ซื้อหยังลูก
ชื่อแน่นี่พ่อ
แน่นนี่
แม่
ให้ไล่กันพอดี
แม่พ่อ
ตอนนั้นพ่อจำได้เขาประกาศหาบีได้มือน่ะ ฮะ
แม่แล้ว
ไปเอาไปกินข้าว
กิโลคือกับผู้ชายอยู่
ฝ่ามาหาเขาพาเขาลงแล้ว
ไปไปไปเลยพ่อบ๊ายบาย
โอ้
เราจะทอดเธอนะตลอดไปเลย
ลูกอีควายนี่ แม่นี่มึงไปใส่แม่นี่มึงเมื่อติ
แม่แล้ว
ลุงท่อมมึงนั่น
แม่เนียมเดี๋ยวเตรียมลูกที่สองเลยเด้อ
ฮะ
ลูก
มึงได้กันมึงถึงจะออกลูกได้ยินนี่
แม่ลูกที่สองแล้ว
โอ้ยเงือดไหล เอามากินข้าวเอามากินข้าว มันเด็กแล้วข้าวกินข้าวแล้ว
เมื่อกี้เห็นคุณก็สาวอยู่
ฮะ อีหลีบ่ได้นี่
นี่พ่อ
ใส่มึงดูล่ะ
นี่ พ่อให้นี่ฟังเสียงเหรอ
<laughs> สวัสดีครับ ผู้สาวจะปีหน่อยพ่อได้ป.6บอกหรือป.1
บอกเขาพ่อ
ป.6
แอนเถอะ
ม.1เฮ้ยกูเงินไหลมันคนเขี้ยวค่อยเขี้ยวของกูเนาะ หามงเอ้ย
ไปไปพ่อไปไปเลย
ไปดอกกูตากแอร์แล้วมึงกูหัน
ไม่ใช่เขาไปเลย ไปไป
เอาคุยรถพ่อจะเบิ้งนี่มันเป็นไงกันนี่
พ่อจิบป้าปลา
ฮะ
พ่อไปจิบป้าปลาพ่อไปไป
กินได้เป็นละปนปลาถ้าไม่มีผักกะยะนั่น กับผักกะยาหัน
พ่อ ไปไป คิดถึงนะ
คิดถึงนะ
คิดถึงตลอดไปเลยนะ เจอ
บีบเป็นคนที่บอกไทยตกคือปันคืออันลุงสถิตเป็นแต่หัวดีเลย
เฮ้ยอีพ่ออีรอแล้วคนตกไทยเลย
ฮะ
คนตกครับบีผู้เสียงรอว่ะเรารักนะเจอกันวันแรกเราก็หลงรักเลย
<laughs> หลงรักเธอเลย
หลง
มึงนี่ปากเกี้ยงว่าเปลี่ยนหีเป็นมามวนเนอกปานภาษาปุยไม่ใช่ภาษาปุยป่ะนี่มันจะพูดนะมันสาวปุยมันมีแต่ก่อนมันรักกับสาวปุยอยู่
อีพ่อขายกันแน่
กระเจ้าสิเริ่มสาวปุยสบบี้
ไม่ได้เรื่อง
ฮะสบอกกับปองเรื่องนี้ปองท่านรู้อยู่
อย่าบอกจะสอน
ผู้สาวอุบลสาวอำเภอไหนสาวพี่มุ่นนะบอก
แม่พ่อ
เขามากับไผมือนั่น
บอกครับ
ไผพากับพ่อขั้วผมมากับไผ
ขอบคุณ
พ่อกับแม่เขาเห็นอยู่บ่ล่ะ
ไม่เห็นบ่
ซูเบรี่จบกันบ่มือนั่น ได้กันบ่ ว้าย สิมาได้กันแม่มันจังไหน
ได้แล้ว
อ่ะหนูน้องแนน โอ้ยกูเงืดไหล
รักนะคะ ตอนนี้เรากับพ่ออยู่พ่อไปกินข้าวไป
บ่ไม่เหี่ยวแล้วกูแค้นเขา
ไม่แค่เขา
โอ้กูเงืดไหล
ฮัลโหลฮัลโหลแนน
ออกไปหากินเขาก่อน
เราก็อยากคุยอยู่นะแต่ไม่กล้าเราย่านพ่อหาย
ย่านพ่อ
ย่านพ่อหาย
โอ้ยบักไข่ตกล่องเอ้ย
พ่อ
อยากสิโพดหลายผอบี้
ไปไป
ไปอะไรฟังสายฟังสายพอแล้ว
นี่
พอแล้วว่างออกไป
มาครับพ่อ
บี
ครับผม
แหงนับมือแหงใหญ่เป็นมาบี้ปิดบี้บี้ที่ใส่เปลี่ยนตั้งแต่ตอนที่บี้มาจากอุบลแล้วนะ ฮะมันเป็นไหนบอกพอฟังมึงเอา ฮะ
นี่
บักลาคือมากักตัวมาได้2 มือแล้ว
อุ้ย
มือบ้านนี่ก็บ่ทายคลิปน้ำพ่อ
พ่อครับพ่อครับไปตักโตคุยสาว
ฮะ
พ่อครับตักโตคุยสาว
คุยสาวกับกระจิงอยู่แต่เราต้องเข้าใจเมื่อนั้นเมื่อนั้นลูกนางดูแฟนคลับเป็นไงเมื่อนั้น
ฮะ
แฟนคลับเห็นแฟนคลับหลายบ่
เห็นพ่อ
บักลาแฟนคลับหลายพ่อจะบอกนะ ยิ้มง่ายไหว้เร็วเข้าใจบ่ก็
พ่อครับพ่อ
หาเป็นคนทักว่า
สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อมึงตีสวัสดีค่ะให้พ่อเว้า
พ่อครับพ่อครับพ่อครับเปิดสครับเบื้องหน่อยนึงพี่ว่าสวัสดีค่ะ
แฟนคลับเงิน100พุ่นน่ะ
แอน
แฟนคลับเอาเงินให้
แอนพ่อ
บักลาไปซื้อยังกินลูก
จะปาก
ซื้อยังกิน
ซื้อของหรือผู้สาว
ซื้อของไหนผู้สาว
แม่พ่อบอ
เราจะของแดกจังบัดนี่
แดกแดกกินแดกเกลือเลยดิ
แดกเกลือ เสื้อมึงไหนบ่ได้บีมึงบอกกลับไปกลับมากูเลยงงนะมึงเลยเดี๋ยวบอกลูก
ได้
ได้
เสียแล้วพ่อ100%พ่อจะลูกเอาสองคนผมลูกสองคนแล้วนี่
ฮะ
ลูกก็สองคนมาลูกเลย
ยังมันรอคักนอกผู้สาวดินอ
ผู้รูปหล่อเสียงงาม
ผู้สาวกี่เสียงเกาะ
สีตรงแน่น
น้องแน่น
ครับ
แน่นนี่
แน่นนี่แล้วพ่อ
กับบี้
กับปุ้ยพ่อบี้
แน่
อุ้ยพ่อพี่
เจ้ามือ สมมุติยังคุยกับน้องปุ๋ยยุนบ่
แม่นพ่อ
โอ้
พ่อบี้นี่เมียสองคนพ่อ
ฮะ
บี้นี่เมียสองคนเด้
ในเมียสองคนเลยยันเดียว
แม่กับพ่อ
เอาล่ะลูกจะไปไกลตัวอุบลเอาแถวๆบ้านเฮาน่ะพ่อคานไปแห่ไกลแต่ว่าอุบลก็ดีเด้บอกรถลุงปุ๊ค่อยเสียกเลย
พ่อ แม่พ่อพ่อครับ
ให้ลุงจอนนี่เป็นเจ้าภาพเลยแต่งอยู่หั่นล่ะแต่งอยู่อันทงหน้าล่ะบ่ต้องไปแต่งไกลดอก
แม่พ่อ พ่อครับพ่อครับ
ต่างคนแต่งแห่ไปกันแล้วมันจะบ่ยาก
พ่อครับพ่อพ่อเขาแห่ไปถึงหมดเลย
ฮะ
เขาแห่ไปถึงหมดเลย
มึงสิไปสู้เขาซะบ่
แม่พ่อ
บ่ได้บ่ได้ต้องมาสู้พี่
โอ้ยสิบุแล้วพ่อ
ทางบี้บ่อยู่ผู้ใดสิเม็ดเบียกซอยพ่อ
อีพ่อที่พ่อก็ต้องหาคนเชียร์
พ่อสิลง ฟาร์มเป็ดให้ละเอียดพ่อสิพาให้บี้เลี้ยงหันบ่มาเลี้ยงซื้อไปเลี้ยงเป็ดไข่ลูกเด้อ
โอ้ยอีพ่อ
ไล่ลงหวยหน้าเฮาเลยตั้งหมื่นตัวนี่
พ่อครับพ่อ
ออกไข่บัดตั้งหมื่นละ5,000ฟองเลยว้าย
พ่อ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 ครับพ่อครับยังมีขายเป็ดไม่มีขายเป็ดมีของหลานนึงเด้อ
ฟอนออมโพ่นอยู่บ้านนี่ ขอเงินล้านหนึ่งไปให้เพียงบัดนี้
ไปแต่งเมียตัวคนหนึ่งเลย
โอ้ยเศร้าเศร้าบ่ต้องขายไปหากินข้าวเศร้าเศร้าหนี
อีพ่ออย่าเพิ่ง
เอาล่ะอย่ามาจอบผู้สาวอีกเด้ห้ามจอบผู้สาวอีกจบนี้
อุ้ย อุ้ยสาวอยู่
พอแล้วปิดแหกนี้ก่อน
อีพ่ออย่าเปลี่ยนอีพ่อ
พอไป หนีบ๊ายบาย
เฮ้ยบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หาไม่เห็นว่าคุยผู้สาวอีก
คุยสาวต่อนะพ่อ
เนี่ย